สวัสดีค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ มาสำรวจป่าแถวแถวบ้านนะคะ อันนี้คือป่าเห็ดนะคะ พี่น้องป้องปาย อันนั้น ถามว่ามันคือเปลี่ยนแท้มันก็เปลี่ยนทั้งสี่ละเพราะว่า ข้างบนมันมี มีใบไม้ปกคลุมนะคะ แล้วทีนี้ข้างล่างมันก็ไม่โดนแดดโดนฝนเนาะ มันก็เป็นเปลี่ยนใบไม้ที่ร่วงยังไม่เน่าเลยค่ะ เพิ่งโดนฝนสองรอบนะคะ ไม่รู้เห็ดจะออกหรือยังเนาะ ที่เราเดินนี่ก็คือถนนนะคะ ถนนสำหรับเอ่อ มันเป็นทางสำหรับ สำหรับคนทำป่าไม้นะคะ เป็นทางของเจ้าของป่าเนาะ คือมาคนเดียววะติ ประมาณนี้ละค่ะ ก็มาคนเดียวประประมาณนี้เนาะ บ่เข้าไปเลิกดอกพี่น้อง เห็นว่า หน้าตาจังสี่กับบ่โสตายปานนั้นเด้อ เห็นว่าจังสี่ <laughs> ก็ย่านเป็นอยู่เด้อ <laughs> มาคนเดียว <laughs> ไม่เข้าลึกนะคะ ไม่เข้าลึกเนาะ แต่ตามพื้นดินนี่ตรงถนนนี่มันโล่งเนาะค่ะเนาะ มันโล่งเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้โล่งมาก มันก็ซุ่มซุ่มซืนๆอยู่เนาะ แต่ข้างใน ใบไม้มันเยอะ คือมันสิมีใบไม้ปกคลุมมันสิเนาะ นะคะ ก็ยังจะไม่โดนน้ำโดนฝนเนาะ เพราะฝนตกแถวนี้ยังตกไม่หนักนะคะ มาสำรวจ มายางค่ะ มาค่ะ มาเดินนะคะ รถจอดอยู่นู่นค่ะ พี่น้อง พูนปากทาง ยางน้ำทางสิพอเห็ดปกติ โอ้ย คนดวงดีเนาะ ไกลปันใดก็เหลียวเห็นนะคะ ถ้าเห็ดไปออกเนาะ เพราะว่า เราชินป่า <laughs> คนตาดี <laughs> ย่างอยู่ดีๆก็เหยียบเห็ด <laughs> ว่าเด้อ บ่ว่าเด้อ มีเสียงด้วย เสียงหมีใหญ่กำลังเพ่งพัง แคบ ปลาเห็ดเท่าหมดละค่ะเนี่ย เวลามาเนาะคือไม่เข้าลึกค่ะไม่เอาไกลไม่เอาเยอะ นะคะก็จะเอาเท่าที่จำเป็นเวลาเอาจักรยานมามันก็จะลากไว้ได้เนาะลอดป่าไป แต่ว่ามารถใหญ่กะเอาจอดไว้ข้างนอกนะคะ เอารถใหญ่มา ไปตลาดเลยแวะเข้ามาดู ป่านะคะ ถามว่าไกลไหมป่านี้ไม่ได้ไกลจากบ้านค่ะ ปั่นจักรยานมาแป๊บเดียวหนึ่งกิโลสองกิโล แป๊บเดียวนะคะถ้ามันออกน้ำคลองมือนี่ก็บ่อึดพี่น้อง ถ้ามันออกตามคลองก็เยอะนะคะ คน ว้าย ฝนก็สิมาลงจังสี่ มันไม่หนักนะคะตอนนี้ฝนไม่ได้หนักเลยเนาะ พี่น้อง ย่างไปกระเบื้องน้ำทางน้ำน้ำอันนั้น อันนี้ไปด้วยเนี่ย ผู้ขา ตาสิดีซ้ำใดสันเด้ ว้ย นี่นะคะ มันหลักออกอยู่นะคะ อืม เห็ดเพิงแดงค่ะเพิงขาแดง เพิง ออกแล้วนะจ๊ะ ถามว่าจะเดินเข้าไปไหม เป็นจันยางบ่ล่ะพี่น้องมาคนเดียว ย่านเขาจับไปฆ่าแต่ไม่ทำอะไร <laughs> อายคนเด้ ปกติลานนี้จะออกก่อนใครเพื่อนนะคะเพราะว่า มันจะโล่งเนาะทีนี้ปีนี้ต้นไม้แถวนี้มันก็ใหญ่แล้วเนาะ เวลามากกะสิมาเหยียบยามลานนี้ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาค่ะพี่น้อง มันเป็นลานที่ มันคือเสียงรถ ชาวป่าแถวเนาะ เสียง เสียงรถใหญ่ๆค่ะรถสิบล้อ เนาะเข้ามาดู หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ จำตอนี้ได้ใช่ไหมคะ ตอเล็กๆนี่ จะกวาดดินให้ดู เนี่ยค่ะดินมันเพิ่งชุ่มนะคะ เพิ่งชุ่ม ใบไม้ยังยังไม่เน่านะคะยังไม่เปื่อยเนาะ ใบไม้ยังไม่เปื่อยไม่เน่าเลยนะคะ ฝนตกมาก็ยังไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะคะ เชื้อเห็ดก็ยังไม่มีเนาะย่างไปนี่ก็สิไปพ้อหมู่บักใหญ่กองอยู่หันซั่นข้อยก็สิ หลงกรีดบ่ <laughs> มามามา มาเบิ่งป่าซื่อๆดอกค่ะ ได้ก็ดีแม่นบ่พี่น้อง ตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมแมงลักกำลังหอมค่ะ ถ้า มีมีเห็ดสดๆไปแกงก็สิแซ่บเพราะว่าแกงเห็ดอัน เห็ดหิมะก็ยังแซ่บเนาะ แมงลักเวลาเห็ดสดมาบัดนี้แมงลักก็จะเป็นแมงลักหิมะเดี๋ยวบัดตอนนี้ ไม่เข้าไปค่ะ แต่ว่าตรงป่าหญ้านี่ปกติก็จะออกก่อนใครเพื่อนอยู่ด้วยอันเพราะว่า ตรงที่มีหญ้านะคะมันก็จะมีโดนน้ำโดนฝนเยอะหน่อยเนาะ โดนน้ำโดนฝนกว่าใครเพื่อนนะคะก่อนใครเพื่อนเนาะ ข้าพเจ้า กลัวหรือเปล่ากลัวค่ะ ว่าเหลียวเห็นอย่างบุกคือชักทางนี้ล่ะ โอเค ฝนก็จะเริ่มลงเม็ดหนักแล้วนะคะพี่น้อง ฝนก็จะเริ่มลงเม็ดหนักแล้วค่ะ นี่หลุมนี้เราเอาเห็ดมาฝังไว้เยอะเลยปีก่อนนะคะ เอาเห็ดมาฝังไว้หลายเลยพี่น้อง เห็ดแก่เนาะเวลาเราเก็บออกมา ตอนค้าไปเนี่ยนะแก่ไปได้ก็เอา แบกเข้าไปนะคะ แบกเข้าไปนะคะ ในป่าเนาะจนออกมาเดี๋ยวทีนี้ พอออกมาแล้วมันหนักใช่ไหมก็มานั่งคัดเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> คัดแล้วแล้วค่ะ ดอกได้เถาก็ถิ่มลง หลุมไว้ เอา ใบไม้ปกไว้ นะคะ เป็นเชื้อเป็นแนว เพื่อนๆสายเห็ดน่ะสายล่าน่ะ ที่มาป่านี้เนาะเขาจะรู้เลยว่าเราจอดซอยไหนนะคะ เขาจะรู้เลยเนาะ ซึ่งเออ น้องๆต่างเมือง เขาก็จะจอดอีกซอยถัดไปนะคะซอยซ้ายซอยขวาประมาณนี้เนาะ แล้วเขาจะรู้เลยว่าซอยนี้ใครเข้า อืม นะคะ แถบนี้เนาะ อันนี้เป็นป่าป่าใหม่นะคะ เอ่อ ป่าปลูกใหม่บ่แม่นบ่แม่นนั่นดอกก็ดินที่เดิมนั่นแหละแต่ป่ามันใหม่นะคะ คือป่าเนี่ยเพิ่งปลูกเพราะว่าเขาเอ่อปลูกได้ไม่กี่ปีหรอก ตอนมาอยู่ใหม่ๆมันก็รกก็เป็นป่าใหญ่อยู่ แต่ทีนี้เขาก็ตัดไม้ตัดฟืนเนาะพี่น้อง แล้วเขาก็ปลูกเสริมนะคะ นี่เด้อเอาป้าผู้ขามายางโดนปนันติเป็นสิบนาที วาย เดินให้ดูเฉยๆค่ะ มาดูเฉยๆก็ยังแห้งอยู่นะคะ ยังนี่แหละฝนตกนี่ค่ะพี่น้อง ก็ยังแห้งอยู่ปีที่แล้วก็มาได้แถวนี้แหละก่อนใครเพื่อน แล้วก็ เวลาเข้ามาก็มาเอาทีละโลสองโลนะคะไม่ต้องไปเอาเยอะ ไม่ต้องเก็บไปล้นรถล้นหลามเนาะมันขี้ขลาดล่าง <laughs> โอ้ยขี้ขลาดนี่ เก็บไปได้หลายๆบ่มีหม่องไหว ปีนี้ไม่มีโอกาสได้แช่เห็ดนะคะ อ่าเพราะว่า ต้องละลายตู้แล้วต้องเก็บข้าวเก็บของแล้วพี่น้อง สิไปอยู่บ้านเฮาล่ะ นี่นะคะ ไปค่ะพี่น้องออกป่ากันจ้า มาเบิ่งป่าซื่อๆดอกหญ้าก็บ่ทันได้แห้งบ่ทันได้ยุบ พอหญ้ายุบนั่นแหละเห็ดถึงจะออก ป่านี้เห็ดหน้าร้อนหายาก ค่อนข้างยาก นะคะ โอเคนะคะออกป่าแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ